สวัสดีค่ะ พี่ชลคนมีของค่ะ วันนี้มารีวิวการไปเช่าชุดนะคะ พี่ชลคิดว่าสมัยนี้นะคะ เทรนด์แฟชั่นเปลี่ยนไปเร็วมากๆ เรามาเช่าชุดเพื่อที่จะเอาไปใส่ไปงานนะคะ เพื่อไปทำโปรไฟล์ ไปทำคอนเทนต์สำหรับแม่ค้าออนไลน์อย่างเรา การเช่าชุดก็เหมาะมากๆเลยค่ะ วันนี้พี่ชลมาร้านนี้ค่ะ เสื้อผ้าชุดต่างๆ เยอะมาก รองเท้ากระเป๋ามีหมดเลยนะจ๊ะ วันนี้พี่ชลขอเลือกสักสองสามชุดจ้า เริ่มด้วยจากชุดนี้เลย ชุดสีแดงจ้า เป็นชุดเกาะอกนะคะ ต่อมาเป็นชุดสีขาวค่ะ สวยหรูมาก สีขาว ถ้าชุดหลวมนะคะ ก็จะมีช่างค่ะ เขาก็จะเก็บเข้าให้พอดีกับตัวเราเลยนะคะ บริการดีมากๆ ต่อมาเป็นเดรสสีดำค่ะ ชุดยาวสีดำ สวยมาก เอวพี่ชลเล็กมากๆเลย ชอบจริงๆเลย อันนี้เป็นเดรสสั้นค่ะ แค่เข่า แต่ว่าเปิดไหล่นะคะ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเลยใช่ไหมคะ สวยมากชอบมาก ชุดนี้เราก็เลือกนะคะ จากนั้นพี่ชลก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆร้าน ประทับใจค่ะ ติดใจเลยอะ่ะ เดี๋ยวมาเช่าอีกครั้งหนึ่ง ครั้งหน้าเนาะ